Of me. I wish I didn't need. She said relentlessly, still fighting, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love is
สวัสดีครับ ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่หน้า YouTube ของผมเองนะครับ หน้า YouTube ของ Channel นะครับ วันนี้ก็มาโปรโมทชาเนล สอง Channel นะครับ Channel นี้ก็มี Channel ชื่อว่า J มีมีคำว่า J นะครับ เจ ที วี Channel อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีคนติดตามเก้าคนนะครับ แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้ครับ อย่า อย่าลืมมากดติดตามตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ นะครับ แล้วก็ channel นี้นะครับ ก็ได้ ได้ทำผมทำนะครับ นะครับ ผมทำนะครับ ก็อาจจะมีคนติดตามน้อยหน่อยนะครับ แต่ก็เขาก็เป็นเขาก็เป็นนัก cast เกม Minecraft นะครับ รีวิว mod ต่างๆนะครับ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชม channel ต่อไปเลยครับ อ่ะ แล้วก็ channel นี้เป็น channel ที่สองที่ผมจะมาโปรโมทในวันนี้นะครับ ก็ channel นี้นะครับ ก็เป็น channel ชื่อว่า อาจจะชื่อว่า Rock นะครับ Rock Raider อะไรไม่รู้นะครับ นี่แหละครับ channel นี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ channel ทั้งสอง channel ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ channel แรกที่ผมโปรโมทไปอาจจะไม่มีลิงก์หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็ผมก็จะแปะลิงก์ให้นะครับ ทีหลังนะครับ อ่า แล้วก็เขาได้ลงไปแล้วนะครับ วันนี้เอาชีวิตรอดนะครับ ก็ channel นี้ทำเกี่ยวกับเกม Minecraft นะครับ เกม Minecraft ต่างๆเลยนะ นะครับ ก็คนติดตามนะครับ เจ็ดร้อยกว่าคนนะครับ เมื่อครบแปดร้อยเขาอาจจะแจกนู่นแจกนี่อะไรก็ได้นะครับ เกี่ยวกับเกม Minecraft นะครับ นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ